สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไก่เนาะ หลายคนอาจสิสงสัยว่าผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปไก่แล้ว ว่าผมยังเลี้ยงไก่บ่เนาะผมมีไก่บ่เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งว่าผมยังมีไก่บ่ ว่ามีสีใดแหน่ว่ามีจักโตเนาะ นี่แหละครับผมยังมีไก่อยู่เนาะ แต่ว่าไก่มันบ่หลายผมก็เลยยังบ่ได้ถ่ายครับเพราะว่ามันมีแต่ตัวเก่าๆก็มีบักหมูหวายนี่ครับ อ่ะ มีไก่ขาวหน่อยนี่นะครับแล้วก็ไก่ขาว ตัวนี้นะมันยังบ่เชื่องปานใดครับมันยังจิกแฮงอยู่ ปากมันยังบ่นิ่งแต่ว่าไก่ตัวขาวหน่อยนี่ ปากมันจะนิ่งๆแล้วครับ นี่ครับตัวเมียสีขาวครับ พวกนี้มันเชื่องละปากมันนิ่ง จิกมันจะบ่รู้เกือบแทบจะบ่รู้สึกเจ็บอะครับ แล้วก็มีนี่ครับสีเหลือง แม่ดำผมมีอยู่ตอนนี้ผมเหลืออยู่2แม่นะครับแม่ดำตัวหนึ่งกำลังเลี้ยงลูกอยู่ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายลูกให้เบิ่ง ลูกมีอยู่นะครับแต่ว่ามีน้อย ช่วงนี้ไก่มันบ่ค่อยได้ลูกครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ คือผมก็ยังเลี้ยงไก่คือเก่าล่ะครับ เลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ อ่ะ อย่าเฮ็ดให้กันอย่าเฮ็ดให้กันอันนี้ นี่ครับ นี่ไก่ตัวที่มันเชื่องแล้วปากมันก็จะเบาครับปากมันก็จะนิ่ม แทบจะบ่รู้สึกอะครับ แต่ตัวนี้มันก็ประมาณนี้แหละครับมันกินมุมมามันอยาก อันนั้นเนี่ย จิกเจ็บๆ นี่ครับ ชีวิตประจำวันยามมื้อเช้านี่แหละครับก็ตื่นขึ้นมาก็มาให้อาหารไก่ก็มีความสุขเพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ได้เฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อทุกเช้าอะครับต้องมาให้อาหารไก่จั่งซี้ทุกมื้อ เราเลี้ยงอันใดเราก็รักอันนั้นเนาะครับ เพราะว่าเราก็อยู่นำมันทุกมื้อคลุกคลีกับมันทุกมื้อ พอแล้วพอแล้วนี่เฮ็ดให้กันเฮ็ดหยังบ่นี่ อยู่นำกันนี่ก็ได้ นี่แหละครับ ก็บรรยากาศยามตอนเช้าๆเนาะตะเว็นกำลังสิขึ้นนะครับผมมา ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับ เดี๋ยวเบิ่งผมสิพาไปเบิ่งไก่น้อย ตัวที่กำลังเลี้ยงลูกกุ๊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 กมานี่เร็วๆๆๆๆนี่ครับแม่ดำเดี๋ยวเร็วๆๆมานี่เร็ว แม่ดำกำลังได้ลูกครับ แม่ดำได้ลูกขาว นี่ครับ ตัวสีดำเนาะเลี้ยงลูกสีขาว ครับ ตอนนี้ผมมีไก่น้อยอยู่สองคอกมันคอกบ่ใหญ่ครับคอกละสองตัวสามตัว คอกละตัว ก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันก็มีน้อยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับไก่แจ้ ก็บ่ถึงกับว่าขั้นงามขั้นแชมป์ขั้นสวยอิหยัง ประมาณนี้แหละครับ มีไก่น้อยขากลางสองตัวครับนี่ เป็นตัวผู้ทั้งสองครับสีขาว กับสีน่าจะเป็นสีกาบหมากนะครับ มานี่เลย น้อยๆเร็วๆ นี่มากวนเขาอีกแล้ว ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับผู้ใดสนใจไก่สีขาวนี่ติดต่อผมมาได้นะครับผม ต้องการที่จะแบ่งอยู่สีขาว ฟอร์มก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะมานี่เลย ผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์อยู่เนาะ ไก่สีขาวครับกำลังอันนั้นกำลังเปลี่ยนขนครับ ขนกำลังออก นี่จะเป็นสีเหลืองนี่บ่ครับ สนใจบ่ครับไก่ตัวผู้สีเหลือง นี่เร็วเร็ว เร็ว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  หมูหวายหมูหวาย หมูหวายมานี่เร็วๆ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับไปแล้ว